สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันจรูนศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ ซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนี้ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานี ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฝนตกบ่อยอาจจะทำให้ป่วยได้นะคะ เนื่องจากเราต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรง ระวังโรคที่มาพร้อมกับหน้าฝนด้วยนะคะ เพราะความชื้นในอากาศสูง เชื้อไวรัสและแบคทีเรียต่างๆ แพร่กระจายอยู่ในอากาศ และสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราได้โดยตรงค่ะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงทำให้ป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ติดเชื้อบริเวณระบบทางเดินหายใจส่วนต้นทำให้มีอาการไข้ คัดจมูก น้ำมูกไหล จาม ไอ แล้วก็เจ็บคอ นอกจากไข้หวัดแล้วนะคะ ยังมีกลุ่มโรคที่พบบ่อยในช่วงหน้าฝนก็ได้แก่ กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจก็จะมีโควิด-19 ไข้หวัดใหญ่ปอดบวม 2. กลุ่มโรคที่มียุงเป็นพาหะ เช่น ไข้เลือดออก ชิคุนกุนยา 3. กลุ่มโรคติดต่อทางน้ำดื่มและอาหาร เช่น อาหารเป็นพิษท้องร่วง 4. กลุ่มโรคติดเชื้อทางบาดแผลหรือเยื่อบุผิวหนัง เช่น เลปโตสไปโรซิส หรือโรคฉี่หนู โรคตาแดง เยื่อบุตาอักเสบ 5. กลุ่มโรคมือเท้าปาก ซึ่งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังเป็นภูมิแพ้ นี่เราเป็นภูมิแพ้หรือโควิด-19 กันแน่ เราต้องดูแลสุขภาพป้องกันโรคต่างๆ ด้วยการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ 1. เราต้องสวมหน้ากากอนามัยเปลี่ยนทันทีเมื่อหน้ากากเปียกหรือชื้นนะคะ 2. อาบน้ำสระผมทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน 3. ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือหากมีอาการคัดจมูกหายใจไม่สะดวก 4. สระผมแล้วต้องเช็ดหรือเป่าผมให้แห้งนะคะ 5. รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ 6. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด 7. ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 1.5 ลิตรต่อวัน 8. พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วอย่าลืมไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองค่ะ ขอพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ